เรื่องไม่อยากเป็นคนโปรดไงทำไมยังตื้ออยู่อีกคะตอนที่สามสิบสาม
ฝ่าบาทจะทรงตรวจสอบ เอ่อ พิสูจน์พลังวิญญาณงั้นเหรอเพคะ นี่มันเรื่องอะไรเหรอ เป็นราชวงศ์คนใหม่คนนั้นที่เจอกันคราวก่อนงั้นเหรือพะยะค่ะ ใช่เหรอ คนนั้น เด็กคนนั้นคือลูกของฉันกับจักรพรรดินี เธอเป็นธิดาที่สืบเชื้อสายโดยตรง เอ่อ นั่นหมายความว่า การตายของพระโอรสตัวน้อย เป็นเรื่องเท็จ แถมยังไม่ใช่พระโอรสอีกงั้นหรือ ฝ่าบาททรงตรัสว่าเป็นพระธิดาใช่ไหมเพคะ แม้จะประกาศว่าเป็นโอรสแต่จริงๆแล้วเป็นธิดา ดังนั้นแล้วขอให้ตรวจสอบอย่างลับที่สุดเท่าที่จะทำได้ล่ะ เอ่อ กระหม่อมจะรีบทำให้ไวที่สุดเลยเพคะ ทรงได้เจอกับชูเอลิน่าแล้วยังกลับมาเฉยๆอีกงั้นเหรอ ถ้าเสด็จพ่อยังทรงพาเธอกลับมาไม่ได้ ผมจะเป็นคนพาไปเอง ใช่เหรอ ลูกต้องอยู่ด้วยกัน ครอบครัวต้องมาก่อน ต้องรีบเอาลูกสาวกลับคืนมาจากแกรนด์ยุคให้ไวๆ และเพื่อการนั้น ก่อนอื่นเลยต้องสอบสวนสักก่อน ในครั้งนี้ฉันจะต้องทำอย่างรอบคอบและตรวจสอบด้วยตัวเอง
พี่วินดีอยากดื่มอะไรไหมคะ
หืม งั้นขอเป็นชาแดงได้ไหม
อ่ะ นี่ค่ะ
อืม พอชูชูรินให้แล้วรู้สึกหอมจังเลยนะ
ฮะต่อไปพี่ด้วยนะชูชู คุณเจ้าช่วยคุณหนูคุณหนูช่วยด้วยเกิดเรื่องแล้วองค์รัชทายาทกำลังตามหาคุณหนูอยู่ เออองค์รัชทายาทองค์รัชทายาทงั้นเหรอ หาพูดบ้าอะไรอ่ะองค์รัชทายาทจะมาหาน้องเราทำไม บอกไปเลยว่าไม่อยู่
ระบุอย่างชัดเจนเลยเหรอว่ามาหาชูชูโดยเฉพาะ ไม่ได้ ห้ามเปิดประตู
เออแต่แต่แต่ว่าคุณหนูช่วยฉันด้วย จะให้รัชทายาทมายืนด้วยตัวเอง กลับไปงั้นเหรอ แบบนี้นีน่าคงได้ถูกจับในข้อหาหมิ่นประมาทราชวงศ์แน่นอน ต้องทำยังไงกันเนาะ เดี๋ยวพระเจ้าชูชูหัวเราะนังใหญ่อย่างนี้ เออฮะ <laughs> ชูชูรีบกลับห้องกันดีกว่า เดี๋ยวให้พี่ขี่หลัง
เฮ้ย เดี๋ยวก็ล้มหรอก
เออ
ช่างเป็นการต้อนรับที่เย็นชาจริงๆเลย
คนคนนี้คือองค์รัชทายาทงั้นเหรอ
เดเดิมทีเป็นแบบนี้เหรอ หน้าตาแต่ว่าว่าช่างแตกต่าง ทำไมถึงได้หน้าตาที่ถูกบรรยายได้อย่างชัดเจน รัชทายาทที่ฉันจำได้ จะจดจ้องฉันด้วยสายตาที่ อันแหลมคมแบบนั้น ทุกครั้งที่มองชูเอลิน่า ใบหน้าที่เหยียดหยาม ที่บอกว่าชูเอลิน่าไม่มีทางเป็นน้องเขาอย่างชัดเจน เธอเองอะสินะ ฉันลูคัส อาพิส อีฟนิ่ง เดอฟนิเซีย องค์รัชทายาทแห่งจักรวรรดินี้ ฉันอยากเจอเธอจริงๆนะ น้องสาวของฉัน บอกว่าบุตรีแกรนดยุคเป็นน้องสาวงั้นเหรอ ทรงเล่นแรงเกินไปนะเพคะ
ต้องขอประทานโทษด้วยนะ แต่เธอเป็นน้องสาวของกระหม่อมนะเพคะ นี้คุณหนูของเรามาจากบ้านเด็กกำพร้านี่ หรือว่าเธอจะเป็นพระธิดาตัวน้อยจริงๆ องค์รัชทายาทถึงกับมาหาด้วยตัวเองเลย เฮ้ย ถ้าจะปิดปาก พวกเมนนี่คงเอาการยากอะก่อนอื่น เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับองค์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิชูเอลินาเดไวล็อกเพคะ
เธอทำไมถึงได้พูดจาแข็งกระด้างแบบนั้นล่ะ แล้วก็เธอไม่ใช่คนของไวล็อก แต่เป็นอาฟินิอาฟิเซียต่างหาก เสด็จพ่อทรงพาเธอกลับมาไม่ได้ฉันเลยมาแทน กลับกับฉันที่พระราชวังกันเถอะนะ
พระองค์ไม่ใช่คนในครอบครัวของหม่อมฉัน พี่ของฉันน่ะมีสองคน ใช่ไหม พี่วินดี้ พี่เดล
<laughs> ใช่เลย ดูเหมือนว่าพระองค์จะทรงเข้าใจผิดไปนะเพคะ ชูชูนั้นเป็นน้องสาวของกระหม่อม พระองค์ทรงไปที่อื่นเถอะ ต่อให้ทำหน้าแบบนั้น
ฉันก็ไม่นึกที่อยากจะสนิทคนที่ทำให้ชูเอลิน่าถึงแก่ความตายหรอกนะ เป็นไปไม่ได้อะ เธอคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เสด็จแม่เหลือไว้ ฉันรอวันที่จะได้เจอเธอมาโดยตลอด
เสด็จแม่คือองค์จักรพรรดิที่ดินีที่สวรรคตไปเหรอ
ใช่
หืม ผู้ที่จากไปจะให้กำเนิดน้องสาวของกระหม่อมได้ยังไง ถึงจะรู้ตัวตนของโชตุชูชูแล้วก็ตาม แต่จะให้ราชวงศ์เอาเปรียบไม่ได้ แต่เด็กคนนี้เกิดก่อนที่เสด็จแม่จะสวรรคต พระโอรสสวรรคตแล้วไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่โอรสแต่เป็นธิดาต่างหาก ตามที่ร่องรอยพลังวิญญาณบอก ร่องรอยพลังวิญญาณ ไม่เคยจะได้ยินเรื่องแบบนี้หลงเหลืออยู่เลย ว่าแต่ทรงเห็นร่องรอยพลังวิญญาณเหรอ ใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นราชวงศ์ก็สามารถตรวจสอบได้หมดล่ะ
เพิ่งใช้พลังวิญญาณไปได้ไม่นานใช่ไหม ฉันน่ะสัมผัสได้ลางๆนะ
นี่มันบ้าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นราชวงศ์ก็รับรู้กันหมดแล้วสิ งั้น แอสเอลล่าก็รับรู้ถึงพลังวิญญาณของฉันแล้วงั้นเหรอ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ก็รู้กันหมดเลยหรือไง เออ เออนะจะทายาททรงมีหลักฐานจริงๆหรือเปล่า ว่าหม่อมฉันเป็นองค์หญิงไหมเพคะ ใช่ ต้องหลักฐานเท่านั้น เออคำพูดที่ผลักชูเอลิน่าลงไปยังในอดีตสู่หน้าผา
แล้วหลักฐานล่ะ
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เอาแต่บอกให้แสดงหลักฐานว่าเป็นองค์หญิงตัวจริง
ฉันเบื่อกับคำโทถกของเธอเต็มทีแล้ว
นึกว่าพอได้เอาคืนแล้วจะสะใจแต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลย แปลว่าครอบครัวที่ร่วมสายเลือด ไม่ใช่คนสำคัญสำหรับฉันจริงๆ ครอบครัวของฉันมีแต่พ่อและพี่ๆของฉันจริงๆเท่านั้น ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น เพราะแววตาที่มองฉันต่างจากความทรงจำเหรอ
งั้นองค์รัชทายาทคนที่พระองค์ตามหาไม่ได้อยู่ที่ยังคฤหาสน์ของพวกเรา
แกรนดยุคส่งแขกโดยที่ไม่ให้นั่งที่นั่งเลยอย่างนี้เลยเหรอ คนที่มาไม่ได้เลยล่วงหน้าแบบนี้ก็คือนายต่างหากแล้ว
วันนี้เป็นการต้อนรับแขกผู้มาเยือนโดยไม่แจ้งล่วงหน้างั้นเหรอท่านชาย ขออภัย ในส่วนของเราเรางดงาม กระหม่อมจะนำทาง
ดี
แต่ว่าในนำทาง อยากจะให้เป็นองค์เอ่อท่านหญิงมากกว่า
ไม่อยากเป็นคนโปรดไงทำไมยังตื้ออยู่อีกคะตอนที่สามสิบสี่
อยากให้องค์เอ่อไม่สิ ท่านหญิงมากกว่า
เหมือนว่าเขาจะตามตื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ไม่ ในเมื่อไม่มีแกรนด์ดัชเชสฉันจะต้องเป็นคนรับแขก
กระหม่อมรู้สถานที่นี้ดีกว่า ดังนั้น กระหม่อมจะนำทางไปพร้อมกับชูชูเลยเพคะ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะไม่ปล่อยให้เธออยู่ทางทางอย่างแน่นอน ทั้งสองคนกำลังพยายามช่วยฉัน ฉันจะเอาแต่หลบซ่อนไม่ได้ ฟรัง คะพาใครกับมีนา ไปที่ห้องแล้วก็เตรียมชุดน้ำชาให้ทีนะ บอกลูซี่ให้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งป้าป๊าด้วย พ่อจะต้องรู้เรื่องนี้
จะว่าไปแล้ว ท่านหญิงอยู่ผอมมาก ลมพัดก็ปลิวแล้วมั้ง
นี่ฉันผอมขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันอ้วนขึ้นตั้งเยอะเชียวนะ
ที่วางน่ะมีของอร่อยเป็นกลอง
เฮ้ยจะหุ่นให้อ้วน เท่านี้ได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
อะไรนะ คนเรามันสามารถผอมได้มากกว่านี้อีกเด้อ
มีเรื่องอะไรให้น่าตกใจขนาดนั้น ฉันปกติแล้วนะ ปกติจริงๆนะ
เออว่าแต่ทำไมชูชูถึงได้ เอ่อ อะไรติดรองเท้า
เดี๋ยวพี่แอบเอาออกให้เอาไหม ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันกังวลมาโดยตลอด แต่เหมือน
จะหายไปในคราวเดียวเลย
ถวายบังคมองค์รัชทายาท หม่อมฉันเป็นหัวหน้าเมดคฤหาสน์กุหลาบขาว มีชื่อว่าลูซี่เพคะ
เมดผู้ช่วยรับใช้ฟรังเพคะ คุณหนูชาได้แล้วค่ะ อ่ะขอบใจนะ ฟรังไปบอกตามที่ขอเรียบร้อยแล้วสินะ
เออไม่สิ ท่านหญิงไม่คิดจะมาที่วังโดยสมัครใจเลยหรือ
หม่อมฉันยังเด็กมากไม่มีเหตุจำเป็นต้องไปพระราชวังไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ นี่คือบัตรเชิญจากราชวงศ์มาถึงเธอ
บัตรเชิญ องค์หญิงเอสเอลา เฮ้ย เอสเอลา
ชูชูทำไมสีหน้าไม่ดีล่ะ
บัตรเชิญร่วมเทศกาลปีใหม่ขององค์หญิง รัชทายาทในตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเอสเอลาทำอะไรกับฉันไว้บ้าง คงคิดว่าการที่ฉันที่เขายื่นแบบนี้มาให้ฉันมันจะง่ายได้ขึ้น แต่มันยิ่งรู้สึกทรยศมากกว่าเดิม คำพูดที่เรียกฉันว่าน้องอย่างไม่หยุดหย่อนแววตาที่เหมือนกับลูกหมาที่พยายามขอร้อง ฉันกลับหลงไปชั่วขณะกับสิ่งนั้น
อันที่จริงแล้วเด็กคนนั้นไม่ได้เชิญ ยิ่งมาแค่เพราะเด็กคนนั้นขอ ก็ยิ่งไม่ใช่ไปกันใหญ่ นั่นเป็นดักเป็นบัตรเชิญจากเสด็จพ่อต่างหาก เธอยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าสู่แวดวงสังคม จึงเชิญมาในนามในงานเลี้ยงของเด็ก
หม่อมฉัน
ดือก็คือนี่เป็นคำสั่งจากจักรพรรดิ เธอนั้นต้องไปที่เมืองหลวงกับฉัน ชูชู
ฮะ
คริสตา เฮลอชูเฮเดไวลอพะยะค่ะ กระหม่อมเพิ่งเคยเจอกับพระองค์ ครั้งยังเด็ก ทรงพระเจริญขึ้นเยอะเลยนะพะยะค่ะ อ๋อ แกรนดยุคเหรอ ผมจำได้ลางๆ องค์รัชทายาทก็พอจะทราบอยู่แล้ว แต่ตระกูลแกรนดยุคไม่มีสิทธิ์ที่จะร่วมเทศกาลปีใหม่ เพราะการกราบปรามนะพะยะค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊างั้นเหรอ ชูชู ถ้าหากอยากปฏิเสธก็บอกมาได้เลย เดี๋ยวพ่อจัดการให้เอง
ตั้งแต่มายังตระกูลการยุคก็หลุดโลกไปไกลจากต้นฉบับเกินพอแล้ว นี่เป็นผลจากการกระทำคงเป็นการทำให้เจอกับเอสเอลาไวขึ้น มันจะเป็นอะไรไหมนะ หากว่าเป็นอย่างนี้ ฉันจะไม่โยนแย่งชิงสิ่งสำคัญไปอีกหรือเปล่า
ชูชู อย่าทำอะไรไหม ลูกจะทำสิพ่อจะทำสิ่งที่ลูกต้องการเลยนะ
ในต้นฉบับชูเอลีนาคิดว่าเอสเอลาเป็นเหมือนกับผู้ล่าที่อำมหิต แต่ว่าเธอไม่ใช่ผู้ล่า เอสเอลากับพระมเหสี เป็นแค่ผู้รุกรานที่ขโมยชีวิตของฉันไป ฉันจะไม่ยอมให้มันพังง่ายๆแบบนี้ตามที่พวกเขาต้องการหรอกนะ หนูต้องไป หนูจะไปค่ะ
อืม ชูชู อย่าทำอะไรก็บอกมาได้เลย แต่เด็กเล็กไปคนเดียวไม่ได้ ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยใช่ไหมพะยะค่ะ
แน่นอนครับ
หากเสร็จธุระแล้วกระหม่อมขอตัวก่อน พอดีเป็นเวลานอนของเด็กๆแล้วพะยะค่ะ งั้นผมเองก็ต้องขอตัวไปพักอ่ะไม่ ต้องไปพักด้วยพ่อบ้านจะเป็นคนนำทางไปที่ห้องพัก ถ้าอย่างนั้นไว้พบกันใหม่พะยะค่ะ เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ห้ามหลุดลอยไป ไม่งั้นฉันไม่ให้อภัยแน่
รับทราบ จะทำสิ่งที่ท่านสั่งเลยนายท่าน
แล้ววินดี้ลูกจะไปเทศกาลปีใหม่ด้วยนะ พ่อคิดว่าคงจะอยู่ไม่ได้ เพราะเป็นเทศกาลของเด็กๆ ดังนั้นแล้วลูกก็ช่วยเฝ้าดูเป็นอัศวินแทนแล้วกัน
ครับท่านพ่อ ฉันจะทำต้องทำให้เสียใจที่มาแตะต้องฉัน ตราบใดที่ทุกคนยังค้ำจูนอยู่ด้านหลังอย่างมั่นคง ฉันจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด